สวัสดีครับ ผม Khun zhang Teadee นะครับ วันนี้ผมชงชาดิบ ดื่มนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้มาแนะนำชาดิบ ชาผูเออดิบให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ วิธีการเลือกซื้อ ขั้นเบสิกให้เพื่อนๆได้ได้นำไปใช้กันนะครับ ชาผูเออดิบคือชาผูเออแบบโบราณที่ไม่ได้ผ่านการหมัก แบบรีบเร่ง แต่เป็นการหมักแบบตามธรรมชาติโดยใช้เวลาในการหมักนะครับ ยิ่งเก่าก็จะยิ่งสุก ยิ่งเก่าก็จะยิ่งดี ยิ่งเก่าก็จะยิ่งแพงนะครับ แต่ก็ต้องดูคุณภาพชาด้วยนะครับ นี่ครับ จะมีตัวอย่างมาให้ดู อันนี้ก็หลายปีละ อันนี้ปี สองพันสิบห้า ก็เริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มดำขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ นี่เขาเรียกว่าเหมาฉานะครับ เป็นแบบไม่ได้อัดแผ่น หรือว่าสันฉา แบบอันนี้ก็เป็นแบบอัดแผ่นชีซปิ่งนะครับ ก็จะมีถ้าแบบอัดแผ่นก็มีหลายรูปทรงนะฮะก็เป็นแบบทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม ทรง รังนกทรงเห็ดก็มีนะครับ รูปทรงไม่สำคัญนะครับ จะอัดแบบไหนก็ได้แต่ว่าเราต้องดูคุณภาพชานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะจะเลือกซื้อชาดิบเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องมาดูหลังจากมีงบแล้วเราก็มาดูอีกทีว่าเราต้องเลือก แบรนด์โรงงาน ที่หรือว่าร้านค้าหรือผู้ขายที่เขา มีคุณภาพที่ดีรับประกันให้เราอย่างนี้นะครับที่น่าเชื่อถือนะครับ แต่ว่าชาดิบเนี่ยมันก็จะมันก็จะยุ่งยากกว่าชาสุกหน่อยเรานอกจากซื้อแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยนะครับแต่ว่าเราก็คือต้องเรียนรู้เยอะๆดื่มเยอะๆแล้วเราก็จะเป็นเองนะครับ เราจะแรกๆเราก็ไม่ควรซื้อชาก็จะมักโดยทั่วไปก็จะไม่ซื้อชาที่แพงมากนะครับก็จะซื้อชาที่จับต้องได้ เราก็ต้องเลือกแบรนด์เสร็จเราก็ต้องมาเลือกดูวัตถุดิบนะครับว่าชาจากแหล่งไหนแต่ละแหล่งได้รับความนิยมไม่เท่ากันราคาก็จะไม่เท่ากันคุณภาพชาก็จะไม่เท่ากันนะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะครับแหล่งชา แหล่งนั้นก็ต้องมาดูอีกทีว่าเป็นต้นชาชนิดไหนชาไร่ราคาก็จะถูกที่สุดนะฮะก็จะเป็นชาไร่ชาต้นเล็กชาต้นใหญ่ ชาต้นโบราณ พวกนี้ก็จะราคาจะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นเพราะว่ามัน มีน้อยแล้วก็กว่าจะปลูกได้นะเช่นชาร้อยปีเราปลูกไปเราต้องรออีกร้อยปีถึงจะได้นะครับพวกนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับราคานะครับ ดูแบรนด์ดูวัตถุดิบแล้วก็ดูดูเขาชานะครับใช่ไหมฮะแล้วก็เรามาดูอีกทีว่าเป็นชาที่ซื้อเนี่ยเป็นชา blend หรือว่าชา เนื้อเดียวนะครับส่วนมากชาโรงงานทั่วไปเขาก็จะ นำชาไร่มา blend เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะครับเพราะว่า แรกๆชาเนี่ยมันจะพวกชาไร่พวกนี้รสชาติมันก็จะไม่ไม่ค่อยอร่อยนะครับก็จะเข้มจะฝาดพวกนี้เขาจะมา blend แล้วให้เราซื้อมาเก็บไว้ นานวันขึ้นค่อยนำมาดื่มนะครับส่วนชาเขาดังพวกนี้รสมันเขาก็จะเลือกเขาที่มันรสชาติกลมกล่อมแล้ว แรกๆก็น่าจะ หลายๆเขาแรกๆก็ดื่มได้แล้วก็จะไม่ขมไม่ฝาด แต่ว่าเก็บไว้นานๆรสชาติก็จะกลมกล่อมขึ้นเหมือนกันนะครับ ครับแล้วก็ อีกอย่างก็คือต้องดูอายุของแผ่นชานะครับ ชาอัดมาเนี่ย อายุยิ่งเก่า ราคาก็จะยิ่งแพงนะฮะอันนี้ก็คือ อย่างเช่นเดี๋ยวนี้ก็ชาดิบอายุ ห้าสิบปีร้อยปี ก็ยังมีนะครับแต่พวกนั้นราคาจะสูงมากเราก็ยังไม่ไปแตะต้องนะครับเราก็ให้แนะนำซื้อซื้อชาใหม่ๆหรือว่าสิบกว่าปีพวกนี้มาลองดื่มก่อนนะครับ ครับก็จะวิธีของผมก็จะแรกๆก็จะไม่พูดลึกนะฮะกว่ากว่าพูดลึกก็จะไม่เข้าใจก็จะแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ว่า ก็จะใช้คำเดิมนะครับก็คือดื่มเยอะๆเรียนรู้เยอะๆเปรียบเทียบเยอะๆแล้วเราก็จะ เก่งค่อยๆเก่งขึ้นเองนะครับ ครับอย่างนี้พอเข้าใจนะครับ ครับงั้นวันนี้เราแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณ